ตั้งจาก
ตัวต้องอยู่ฝั่งโน้นสิครับ
สวัสดีครับวันนี้น้องยูโดจะมารีวิว robot ไดโนเสาร์ใส่ถ่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องยูโดด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยมีลูก ด้วยนะคะมันสามารถ เบรกขาหน้าได้ด้วยก็ขยับขาหลังได้ด้วยแล้วก็ขยับขาหน้าแล้วก็ทำท่าอะไรก็ได้ฟาดหาง มอง
ตัวนี้คือไดโนเสาร์อะไรนะครับน้องยูโด
ไดโน robot ไดโนเสาร์
robot ไดโนเสาร์ใช่ไหมครับไดโนเสาร์ตัวนี้มันเดินได้ไหมครับ
เดินได้
เดินได้ต้องทำอะไรถึงเดินได้ครับ
ใส่ถ่าน
ใส่ฐานใช่ไหมครับมีไฟ มีเสียงด้วยนะครับตัวนี้นะตัวนี้ ถ้าน้องๆสนใจก็ไปหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็ มันมีฟังก์ชันนะครับหลายอย่างเลยนะครับเดินได้ตามีไฟนะครับขาเดินได้นะครับหางขยับได้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับน้องยูโดจะทำการแกะแล้วนะครับ น้องยูโดแกะเลยครับ ไปฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น ดูแกะเพื่อนๆเลยดูเลยนะครับ โอ้โหเป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้ อันนี้คือกล่อง อันนี้คือด้านหลังของกล่อง นี่ดูนะ สามารถขยับแขนได้เลย
ดูด้าน ดูด้านหน้าให้ดูด้านหน้าหน่อยครับคือเห็นไหม
สามารถขยับแขนได้เลย จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเนี่ยมันก็จะใส่น็อต ที่เปิดมันอยู่ตรงท้องนะ เปิดปิดได้นะ แล้วมันก็สามารถอ้าปากได้ด้วย นี่อ้าปากไม่ได้นะคะ ขยับคอเลย ได้
แต่ว่าต้องใช้ถ่าน AA 2ก้อนนะครับ
ใส่ถ่าน AA สองก้อนท้องมันก็จะไม่มีถุง
เห็นไหมนะ
มันก็จะไม่มีถุงแล้วก็ไม่มีท้องแต่มันก็จะเป็นแบบนี้นะ
โอ้ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวใส่นะครับ โอ้โห
จะถือว่าปิด
Skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling. Little red wagon painted blue, little red wagon painted blue, little red wagon painted blue, skip to my loo, my darling.
ตั้งหลัก
ตัวต้องอยู่ฝั่งโน้นสิครับ
พ่อดูนะ เวลามันมีของบังอ่ะพ่อดู ถ้าอยู่ไกลๆนะ เห็นไหม มันก็จะเลี้ยวอ่ะ
<laughs> มันก็จะเลี้ยวโอเคอ้าว ตัวนี้มันอ้าปากไหมครับตัวนี้
ไม่
อ้าปากไม่ได้นะแต่ว่าตามันมีไฟเนาะใช่ไหมมีไฟกระพริบใช่ไหมครับ
ยิบคือแบบนี้อ่ะแล้วก็ปากด้วย
มีไฟกระพริบแล้วหาง มันขยับได้ไหมหาง
มันขยับ
หางขยับได้ด้วยนะ อ๋อหางแล้วหัวมันก็สายไปสายมา
มันกลับไป
โอ้โห อ้าว อ่ะ ปิดก่อนครับ โอเค
เป็นไงครับเพื่อนเพื่อนสนุกไหมครับดูคลิปผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปผมด้วยนะครับ
กด อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้
ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คลิปน้องยูโด
กับสามหนุ่มด้วยนะครั
นะครับ
บ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับบ๊าย บายและ